ถึงแล้วครับ ออกจากบ้านเจ็ดโมงเช้า มาถึงนี่สี่โมงเย็นครับ นี่ครับน้ำตกห้วยยาง มีร้านค้า นี่คือจุดกางเต็นท์ ใช้เวลา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกิโลครับ หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร จากบ้านมาครับ จากหัวหินมาถึงน้ำตกห้วยยาง นี่ครับ ฝนตกเล็กน้อย เดี๋ยวขอกางเต็นท์แล้วไปดูน้ำตกกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับน้ำตกห้วยยาง มาจากบ้าน ระยะทางหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกิโล ออกจากบ้าน เจ็ดโมงมาถึงนี่สี่โมง เมื่อกี้ก็ตั้งแคมป์เรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลาตั้งแคมป์ครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงจะครึ่งแล้วครับ คงไม่เข้าไปน้ำตกเลยครับมันจะมืดแล้ว นี่แค่ลำธารเล็กๆเรายังไม่ได้รู้ว่ายังไม่ขึ้นไปดูข้างบนเลยว่าเป็นน้ำตก สวยแค่ไหน มีน้ำเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราเข้าไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ ครับ ทีนี้ผมเมื่อกี้ผมว่าผมจะเข้ามาตอนเช้า ผมลองลงเดินเดินมา ก็ได้มาสองชั้น มีชั้นที่สองตกชั้นที่สอง ชั้นแรกก็โอเคครับ เอาวันนี้เอาแค่สองชั้นก่อน มีปลามากมายครับ เดี๋ยวปลาเต็มหมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกมีตั้งหกชั้นเดี๋ยวนี้เช้าขึ้นมาเดินต่อครับ ผมขอกลับลงไปอาบน้ำก่อน นี่ครับนี่ชั้นที่สองก็โอเคแล้วครับ คลิปที่แล้วไป น้ำตกแม่กระดังงา ไม่มีน้ำเลย คลิปนี้ โอเคครับพอมีน้ำให้เล่นบ้าง เดี๋ยวนี้เช้าเจอกันครับ สวัสดีครับ หลังจากเมื่อกี้ลองเดินไป ที่น้ำตก สองชั้น ก็โอเคครับ จากปากทาง เข้าน้ำตกหกกิโล สองข้างทางร้านค้าเยอะแยะไปหมดเลยครับไม่ต้องกลัวอด ถนนลาดยางถึงตัวน้ำตกถึงตัวอุทยาน ทางเข้าก็จะเก็บ ค่าธรรมเนียมยี่สิบบาท แล้วก็มาติดต่อที่เจ้าหน้าที่ กางเต็นท์อีก ผมตอนนี้ยังไม่ทราบครับ เพราะว่าผมมาเย็นแล้วเจ้าหน้าที่กลับ ต้องติดต่อพรุ่งนี้เช้า เนี่ยครับ มื้อเย็นผมซื้ออะไรมาเต็มไปหมดเลย ข้าวต้มมัด ขนุน กล้วยฉาบ ขนมปัง ปลากระป๋อง แต่ไม่มีข้าว ไม่ได้ซื้อข้าวเข้ามา เพราะว่าในอุทยานร้านค้าเขาก็เยอะ เขาก็ปิดกันแล้ว คนไม่ค่อยเข้ามาเที่ยวครับ มันเงียบ คนน้อยเลยปิดเร็ว แต่เจ้าหน้าที่นี่เขาดูแลดีครับ เนี่ยครับคอนโดผม ไอ้เจ้าโมมันบอกว่า เต็นท์โลงศพ เป็นครั้งแรกครับที่นอนเต็นท์โลงศพ เดี๋ยวคืนนี้ก็รู้ครับ ว่ามันเป็นยังไง นอนแล้วเป็นยังไง เนี่ยครับ อุทยานแห่งชาติ น้ำตกห้วยยาง ถ้าบ้านเรามีป่าไม้อุดมสมบูรณ์อย่างนี้เราก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะ ถ้าเราตัดไม้ทำลายป่ากันหมด เราก็ไม่มีที่เที่ยว เราก็ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน เนี่ยครับ ยังไม่รู้ครับเย็นนี้เราจะกินอะไร กินกล้วยไปก่อน กล้วย ถ้าเราเดินทางจากหัวหินมาก็ ระยะทางร้อยสามสิบเจ็ดกิโล ถึงตัวอุทยาน จากถนนเพชรเกษมเข้ามา หกกิโล ไม่ไกลครับ สองข้างทางก็มีร้านค้า ถนนลาดยางถึงเลยครับ ถึงตัวอุทยาน เงียบสงบดีครับ วันนี้ก็มีผมเจ้าเดียวนะครับ เหมาทั้งอุทยานเลย ไม่มีใครมาด้วยก็มาคนเดียวเนี่ยครับ บินเดียว บินเดียว ตลอดทั้งเดือนนี้ เที่ยวให้จุใจเลยครับ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับเนี่ย นี่จะหกโมงแล้ว ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน พยายาม พรุ่งนี้เช้าผมจะขึ้น ไปที่น้ำตกไม่รู้ว่าจะได้กี่ชั้น ก็คอยดูกันแล้วกันครับพรุ่งนี้เช้า วันนี้วันที่ห้า พรุ่งนี้ก็วันที่หก ผมจะนอนนี่สองคืน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ เสาร์วันอาทิตย์ผมจะไป น้ำตกขาอ่อนต่อ แล้วคอยติดตามผมแล้วกันครับ สวัสดีครับ